ฟ้าหญิงนะครับฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ ท่านเปิด มูลนิธินะครับท่านเปิดมูลนิธิเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมกันบริจาคนะครับ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ เอาเงินไปเพื่อไปสร้างกำแพง กองทุนหทัยทิพย์ครับ กองทุนหทัยทิพย์ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ อันเนี้ย ท่านร่วมกันบริจาคเลยครับ พระองค์ท่านทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์รักชาติบ้านเมืองรักผืนแผ่นดินไทย และรู้ว่าการจะสร้างกำแพงเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรค นะครับแต่ถ้า พระองค์ท่าน ตั้งกองทุนหทัยทิพย์และบริจาค มั่นใจ 100% ว่าทหารต้องสร้างแน่ ทหารต้องสร้างแน่ และกองทุนนี้บริสุทธิ์ นะครับไม่ใช่ไปบริจาคให้ สมาคมมูลนิธิอะไรนะครับคือเงินทองไม่รั่วไหลแน่นอนนะครับกองทุนหทัยทิพย์นะครับ ผมเองก็ร่วมบริจาคไปแล้วนะครับร่วมบริจาคไปแล้วนะครับ พระองค์ท่านเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองครับ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับตั้งกองทุนหทัยทิพย์ขึ้นมานะครับผมพูดให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ ถ้าจะไป เรียกเต็มๆพระเจ้าน้องยาเธอเดิมเลยท่านเป็นลูกของในหลวงรัชกาลที่9ก็เป็นเจ้าฟ้าหญิงนะครับ เป็นเจ้าฟ้าหญิงนะครับเราก็จะติดปากกันว่าเป็นเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับพระองค์ท่านทำแต่คุณงามความดีนะครับ ตั้งโรงพยาบาล จุฬาภรณ์ นะครับ ตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รักษาโรคมะเร็งดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งทั้งที่พระบารมี ร่างกายของพระองค์ท่านก็ ไม่ดีนะครับท่านก็ป่วยอยู่นะครับ ไม่ได้พูดราชาศัพท์นะครับพระองค์ท่านก็ทรงพระประชวรอยู่ไปไหนก็ต้องนั่งรถเข็นแต่ท่านสู้จริงๆ ท่านสู้งานจริงๆนะครับ ท่านสู้งานช่วยพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยช่วยกันบริจาคเลยครับ ถ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ถึงกับตั้งกองทุนหทัยทิพย์เข้ามาเพื่อจะสร้างกำแพงเนี่ย เราได้เห็นกำแพงแน่นอน 100% ครับ นายกอนุทิน ต้อง รับสนองทันทีเลยครับ ต้องรับสนองทันทีเลยครับ นายกอนุทินนี่เขาจะ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ จะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้เป็น ความปรารถนาของท่านแล้วเนี่ย เราได้เห็นกำแพงไทยกับเขมรแน่นะครับ ได้เห็นแน่นอนครับเนี่ยจากกองทุนเนี่ยครับ จากกองทุนเนี่ยครับ ท่านช่วยกันบริจาคเถอะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับแล้วก็จะเป็นความภาคภูมิใจเราว่า เรา ช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญนะครับมี พระพรมัยที่ แข็งแรงนะครับอยู่เป็นมิ่งขวัญของพี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไปนะครับ ผมก็ไปเป็นคนไข้ของ